โอเค
สวัสดีค่ะน้องอีฟนะคะ
สวัสดีครับผมเจนพบครับ
เราสองคนจากโดรนเกษตรบัคอเวนะคะวันนี้
หายหน้าหายตากันไปนาน ไม่เจอกันมาตั้งนาน
ใช่ จำหน้าน้องอีฟได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นะครับสำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยโอ้
ค่ะ
ก่อนที่เราจะพูดเข้าสาระ ก่อนที่จะพูดนะครับโอ้ยมีลูกค้าถามเยอะเลยครับว่า T20 Pro เข้าเมื่อไหร่ครับ
ช่วงประมาณเกือบปลายปีอะค่ะคุณเจนตอนนี้เนาะ
โอ้ยเห็นว่าเปลี่ยนไปเยอะ All New Design
ใช่ ลองโหลดใจรออีกนิดนึง
ลูกค้าที่กำลังถามเรื่อง T20 Pro เข้ามานะครับรอช่วงประมาณปลายปีนะครับเดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการติดตามข่าวสารทาง Facebook Bug Away ได้เลยครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะมาคุยเรื่องรายละเอียดนะคะ กู้ผ่านธนาคารธกสนะคะ
จ้ะครับสินเชื่อตัวนี้มีชื่อนะครับว่าสินเชื่อตัวนี้โครงการตัวนี้นะครับมีชื่อว่า
สินเชื
โครงการตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
่อสานฝันเกษตรกรรุ่นใหม่ค่ะ Young Smart Farmer
โอ้ยสำหรับเสร็จจากชื่อโครงการก็บอกอยู่นะครับว่า Young Smart Farmer นะครับสินเชื่อตัวนี้หรือโครงการตัวนี้นะครับมาให้สำหรับนักศึกษาที่จบใหม่หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีอายุไม่เกิน 45 ปี
ใช่แล้วค่ะ
เอกสารที่ต้องใช้มีอะไรบ้างครับ
ง่ายๆเลยนะคะเอกสารก็คือโฉนดที่ดินพร้อมราคาประเมินนะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหรือถ้าลูกค้านะคะสมรสแล้วนะคะอย่าลืมสำเนาบัตรประชาชนของคู่สมรสนะคะทะเบียนบ้านแล้วก็ทะเบียนสมรสค่ะแล้วก็รูปถ่าย1นิ้วนะคะจำนวน2รูปค่ะ
โอ้โหเอกสารก็ไม่ได้เยอะมากเนาะ
ใช่ค่ะเตรียมเอกสารง่ายมากเลยนะคะ
ใช่คุณลูกค้าสามารถเข้าไปสอบถามทางธกส.ใกล้พื้นที่บ้านของท่านได้นะครับ
แต่สำหรับลูกค้านะคะที่มี plan นะคะว่าจะออกโดรนเร็วๆนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ถึงหน้ากันแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
และยังมีเจ้าตัว DJI T30 นะคะ
หรือ T30
ใช่แล้วนะคะตัวโดรนนะคะความจุ30ลิตรนะคะ16หัวพ่นนะคะละอองฟุ้งๆกันไปเลยนะคุณเจน
แล้วก็รองรับระบบถังหวานได้ถึง40กิโลนะครับ
ใช่แล้วค่ะจุๆกันไปเลยนะคะราคาก็อยู่ที่
365,000 บาทเท่านั้นเองครับ
ได้แบตเตอรี่ถึง2ก้อนนะคะ
ชุดชาร์จไฟบ้านอีก1เครื่องนะครับ
ใช่ค่ะบริ
หรืออยากจะได้เครื่องปั่นไฟก็ซื้อเพิ่มนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆเยอะเลยทีเดียวแล้วของ
ใช่เดี๋ยวไปกระซิบกันหลังไมค์เนาะคุณเจน
ใช่ของแถมจุกๆสับๆ
ใช่แล้ว ส่งมอบทั่วประเทศนะคะสั่งกันเข้ามาได้นะคะ
ของแถมจุกๆสอนบินถึง2วันบินเป็นแน่นอนไม่ต้องห่วงพร้อมใบกสทช.แล้วก็ประกันภัยบุคคลที่3ทุนประกันสูงสุดถึง
1 ล้านบาทนะคะมาอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่เรามีให้ทุกลำอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อะไหล่นะซื้อกับเราอะไหล่ลด 5% นะครับ
มีอะไรครบชบทุกชิ้นนะคะครบจบทุกชิ้นค่ะ
อะไหล่ DJI แท้ 100% สต็อกครบจบแน่นะครับศูนย์ service อยู่ทั่วประเทศเนาะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line Official นะครับ @bug88 ครับ
เพจโดรนเกษตรบัคอเวนะคะ หรือจะติดตามช่องทาง YouTube ได้นะคะ
หรือจะติดต่อหรือจะติดตามนะครับคลิปวิดีโอมากมายของเรานะครับ ที่มีสาระมากมายได้ที่ YouTube Bugaway Thailand นะครับ
หรือจะโทรหาเราสองคนก็ได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ
เบอร์อะไรครับ
0926256439 ค่ะ
0955359145 นะครับ ผมเจนพบเนาะ
และน้องอีฟนะคะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย